แล้วมันคือเกมกอล์ฟนะเว้ยแต่เล่นมาบ้างแล้ว
21 เกม Roblox ที่ก๊อปมาจาก DLC Resident Evil 7 วิธีการเล่นของ map นี้ก็คล้ายๆกับการเล่นแบ็กแจ็คครับในแต่ละรอบเราสามารถเลือกได้ว่าจะจั่วไพ่หรือไม่จั่วเพื่อวัดผลแพ้ชนะได้เลยโดยเราจะต้องบริหารการ์ดของเราให้รวมกันใกล้เคียงแต่ไม่เกิน 21 แต้ม ถ้าแต้มเกิน 21 ก็จะถูกปรับแพ้ทันที แต่ถ้าทั้งสองฝั่งนั้นมีแต้มไม่เกิน 21 ก็จะต้องมาวัดผลกันว่าใครแต้มเยอะกว่ากัน ด้วยการเดิมพันในเกมแบ็กแจ็คนี้คือจะมีแต้มบนเลื่อย ถ้าแต้มใครหมดก่อนก็โดนเตรียมเฉือนเละได้เลยครับ นี่คือวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับ ใครแพ้โดนตูด
เอาได้ดิไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพูดเล่น
ว่าพี่รับคำท้า
ไม่ ผมพูดเล่น
เอากี่เกม
มีเสนออยู่สองอย่างคือ3เกมกับ5เกมเอาอะไร
5 เกมให้รู้ไปเลยว่าใครเฟี้ยวไม่เฟี้ยว
ช่วยด้วยคุณผู้ชมผมยังไม่อยากโดนตูด
เราจะเล่นแบบ standard กันทั่วไปไม่มีอะไรมาก กูจะทำให้มึงแตก
สลายใช่ไหม สลายใช่ไหม ชิบหายแล้วไง เดี๋ยวนะ
อีว่าน
อุ้ย
ตาพี่ก่อนใช่ไหม
ใช่เอาลง
คือไพ่อย่างนี้เกิดขึ้นมาใช่ไหมกูเหยียบหัวมึงได้เลยอ่ะ
Another one please โอ้ยเหี้ยไพ่เหี้ยวะ
กูขอทายนะมันเป็น low card ในส่วนที่มึงที่คว่ำอยู่เพราะว่ามึงต้องการที่จะจั่วเรื่องนี้จริงๆถ้ามึงเป็น17มึงอยู่ได้แต่ถ้ามึงจั่วแสดงว่ามึงต่ำกว่าเลข6
เออคือวิเคราะห์อะไรก็วิเคราะห์มาเถอะ
Give me another ป่ะเรียบร้อยกูว่าโดน
ชิบหายละชิบหายละ เออ
โอ้โดนตูนแล้วมึง กูโชว์ดาวละ โอ้ย
เอออย่างน้อย
เฮ้ยยัง
แสดงว่าได้การ์ดดี
โอ้อดตูนเลย ดอสิ
Give another. One more.
กูเชื่อว่าไพ่ที่กูได้มามันไม่ใช่ high card มากแต่มันไม่ได้ low card แน่นอน
I'll stay.
เฮ้ยเขา stay ว่ะ
อ้าวพี่ดำมีอยู่แล้ว
ใช่กูลืม
เอา
ถ้าไพ่ด้านหลังมึงไม่ใช่9กูมั่นใจว่าสิ่งที่กูจะได้เฮ้ย อย่าบอกนะว่าด้านหลังมันคือ กูว่า อ๋อ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตื่นเต้นดิเยตุ๋ยว่าแล้ว
ไอ้เหี้ย แล้วทำไมต้องเป็นกูไอ้ทำไมวะ
โดนเตอเลย กูเชื่อมั่นในดวงของกูกูจะจั่วได้ low card low card ปั๊บ มันไง แม่น โอ้กูว่าแพ้แน่เลยโชว์ดาวแพ้โอ้
โอเคยังรอดอยู่โอเคเว้ยหัวใจจะวายเหี้ย
เดี๋ยวนะ ไอ้ยังเปิดมาโอ้โหไพ่ส้นตีน
แม่ง
จั่วไม่ได้เหรอจั่วไม่ได้เหรอ
แย่จั่วไม่ได้แล้วแกฉันจั่วอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ฉันรู้ว่าเองตัด low card ให้ข้าแล้วเว้ยต่อจากนี้ข้า stay ละก็มั่นใจในไพ่ของตัวเองแล้วตอนนี้
อ่ะ
มึงโดนตูหนักแล้วนีโอ ไม่ใช่นีโอไอ้เหี้ยนีโอก็ฟัก
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ การผมเพี้ยมากเลยพี่ดำ
ซิกมาเข้าไว้น้องมี อุ้ยอุ้ยทำเป็นเล่นหนาว่าหนา ไม่น่ารักเลยนะ
แม่งเอ้ย กูทำอะไรได้อะไอ้เหี้ย
เกาะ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 เซ
เหี้ยตามการผมเหี้ยมากเลยอะ
ตูดครั้งที่หนึ่ง Comment draw card.
เหี้ย มากพี่ดำ
Are you work My
เหี้ยมากกูทำอะไรได้บ้างวะ
And I get something in my eye.
โอ้เหี้ยทำอะไรได้บ้างไหมทำไมพี่ดำเริ่มก่อนตลอดเลยวะ
ชอบจังเลย
เหี้ยพี่เรื่องล็อกมงหัวมาก โอ้การ์ดอย่างเหี้ยเลย
<laughs> โอ้โห
แม่งเอ้ยเอาไงดีวะ
อ๋อ สัตว์ ให้กู ไม่เป็นไร
ฮะหนึ่งแต้มเอาหนึ่งแต้มไปก่อนหนึ่งแต้มไปก่อนทุกวันนี้ก็ยังน้อยใจอยู่เลยฮะ
เสียงไทยใต้ไพ่นั้นจะต้องมีหาที่ไม่สูงมาก
โอ้ยเชี่ยกดผิด
ไม่เป็นไรให้โอกาส one more
ทำไมดีวะทำไมดีวะ
โอ้
เฮ้ยซ้ำเติมเฮ้ย
เหี้ยวะ
เชี่ยทำอะไรไม่ได้เลย แย่แล้ว
วานไอ้นรก
กูจะซ้ำให้ตายตรงนี้เนี่ยฮะ
เองจัดไหมพี่เลยโดนแบบตายคาที่อย่างเงี้ย
แม่งเอ้ยมันไม่เหลือการ์ดน้อยแล้วอะ ชิบหาย
โอ้ไฟดับซะด้วย เพิ่ม27เลยเหรอว่าน
โอ้ยชิต
โอเวอร์คิวอ่ะ
ให้ฉันทำอะไรได้บ้าง What การไม่ได้ผลเหรออะไรวะ เหี้ยหนัง แล้วกูทำอะไรได้บ้างเนี่ยฮะ
อ๋ออยากรู้ไหมว่าแนวทาง
ไม่ใช่ตูด
พี่ว่านได้กินไหมพี่ได้กินตูดฟรี
เย้ จบคลิปตอนนี้เลยได้ไหม กูโหน่ยมากแต่ละอย่างที่มึงให้มาเนี่ยจบ2แมตช์แล้วเราตูดให้ไม่ได้จบไปทำอะไรได้บ้างอ่ะโอ้ทำอะไรฮะ กูเหลืออะไรให้ทำฮะ
จบจริงๆ
เอาถึง3ให้มันจบๆไปมากูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ <laughs> ท้อมากไอ้เหี้ยมาผมรับชะตากรรมอะไรไอ้เหี้ย
เอาคนท้าเองไม่ใช่เหรอว่าน
กูพูดเล่นโว้ย ชิบหายละโอ้โห
ไม่นะฉันโดนว่า
หนึ่ง point มันจะไปทำอะไรได้นะฮะ โอ้ย
<laughs>
โอ้ย โอ้ยเหี้ยไม่โอ้ยมันขอโทษ
ใจชอบใจชอบใจ
ทำอะไรได้บ้างฮะให้เหี้ยมากอ่ะมึงดูดิแม่งมีแต่เศษเลขอ่ะ
เสียวจังเลยเว้ยเสียวจังเลย โอ้
โอ้โหมึงดูการ์ดแต่ละอย่างที่ได้ โอ้ย ไม่เหลืออะไรเหี้ยเลยทำแล้วอ่ะเหี้ย
เอาสิ้นหวังที่มันรสชาติจริงๆการของนายหมดแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
มันทำอะไรไม่ได้เลยไม่มีเหี้ยอะไรให้ใช้เลยอ่ะ
พี่ขอเพิ่มเดิมพัน2 เท่า
จบแล้วไปปิดคลิปนอนเหี้ยใช่กูให้เอาอะไรไปฟู่ฮะ
อีกนิดนึงก็ completely นะเว้ย
แค่ทำให้มันจบๆไปมันจะยื้อทำไม
เอา
เอา อ่ะพี่ตรวจเลยอ่ะผมจะยืนนิ่งๆให้พี่เลยอ่ะ
แล้วไหมเนาะ
เอาเลยจะทำอะไรก็ทำให้มันจบๆไป
ปากแพ้ไว
โอ้พี่การเกี่ยวมากอ่ะให้ทำอะไรอ่ะแต่ละอย่างที่มึงให้มาให้กูไปทำอะไรก่อนไม่มีการไม่แพงหาหิวอะไรเลย ไม่มีสิทธิ์พูด
มีสิทธิ์อมแต่ไม่มีสิทธิ์พูด
ให้กูไปได้ยังให้กูปิดคลิปได้ยัง
ในสัญญาที่ให้ไว้อะมาทวงแล้วนะ
เอาก็